สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับ วันนี้ผมนำเคโรโรมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะช่วงหลังๆเนี่ยมีคนถามเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับว่าเคโรโรเนี่ยปัจจุบันการใช้งานยังใช้ดีอยู่หรือเปล่าวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูกันนะครับ คือ Ranger ประเภทตัว buff ตัวป่วน skill นะครับแล้วก็ป่วนความสามารถ hyper ตัวพวกนี้นะบอกได้เลยนะครับว่าการใช้งานเนี่ยยังใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าจะนำมันมาใช้งานยังไงนะครับถามว่าปั้น max ดีไหมก็อาจจะเป็นตัวลำดับหลังๆปั้นตามความชอบก็ได้นะอย่างตัวบราวบาร์บีคิวเนี่ยโอ้โหเก่ากึกเลยนะครับมันก็ยังเป็นตัว buff ด้วยป่วนด้วยครับก็ยังถือว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าจะนำมันมาใช้งานยังไงเรื่องของการปั้น max เนี่ยมีดราม่าเล็กๆอยู่เหมือนกันนะบางคนนี่มองว่า Ranger ไม่เก่งไม่รู้จะปั้น max ไปทำไมนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเกมนี้เนี่ยบางคนเขาปั้น max ตามใจรักนะ Ranger อาจจะไม่ได้เก่งเลยนะครับหรือบางตัวอาจจะแบบว่าแค่พอใช้ได้เนี่ยเขาก็ปั้นขึ้นมานะผมเจอไลเนอร์ max ครับในลีก Master 2แต่ว่าตัวรอบข้างเนี่ยเป็นตัวแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยนะแต่เขาชอบไลเนอร์ไงเขาก็เลยปั้น max ขึ้นมาใช้นะครับกระทั่งตัวธรรมดาตัวปกตินะครับไต้หวันเนี่ยผมเจอเยอะมากบังเอิญว่ามีคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนใน list ผมก็เลยลองถามดูว่าทำไมถึงเลือกปั้นตัวนี้นะครับเขาบอกว่าออกแบบสวยงาม เขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะแต่ว่าเล่นมานานครับคือพวกที่เล่นมานานก็จะ รู้วิธีการหากบนะครับบางคนก็เป็นสายฟรีนะอาจจะมีกบ ultra นะครับ60ตัว80ตัวตัวพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะเลือกปั้นตามชอบอย่างตัวโคนี่สโนว์บอร์ดที่ผมถามไปเนี่ยคือตัวนี้คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะเป็น Ranger เชิง buff นะครับแต่ออกแบบสวยงามเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยเขาปั้น max นะ ทางผู้พัฒนาบอกว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเขาทำขึ้นมานะเพื่อให้เก็บสะสมสวยงามนะแต่บางคนเขาก็ชอบจริงนะอย่างตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเปิดเกลือจนแบบว่าซ้ำๆจนปั้น max หรือเปล่านะตัวนี้ผมก็เกือบจะP100อยู่เหมือนกันนะตัวนี้7ดาวออกเพียบเลยทีเดียวนะเจอนะครับ max เนี่ยเยอะนะเนี่ยบราวบาริสต้าก็มีครับ ลีกเพชร1นะครับ Master 3ผมก็มีคน ปั้นเห็นคนปั้น max นะซึ่งมันก็เอาจริงไม่ค่อยได้เก่งอะไรมากมายนะบราวนักเรียนก็มีโอ้โห นี่ตัวนี้นะครับคือไม่เก่งตัวพวกนี้บอกก่อนเลยนะว่าไม่เก่งนะครับถ้าเราไม่ชอบอย่าไปปั้น max เราไปปั้น max ตัวที่แบบเก่งก็ได้นะครับหรือว่าตัวที่ชอบก็ได้ถ้าชอบแล้วเก่งด้วยโอ้อันนี้สบายใจเลยนะครับเข้าทีมมาเห็น Ranger เก่งด้วยนะครับชอบด้วยอันนี้ก็จะมีความสุขในการเล่นนะฉะนั้นการเลือกปั้น max ครับเราจะไม่ไปเรียกว่าอะไรไปก้าวก่ายคนอื่นอะว่าบางทีเขาปั้นเพราะว่าเขาชอบนะอย่าง ID 6 ของผมเนี่ยอันนั้นไม่ได้ชอบนะอินดี้นะครับปั้นเวลเนี่ย max นะแต่มันก็เป็นตัวถึกไม้โอ้โหกันพายุได้ด้วยนะเช่นเดียวกับตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเคโรโรนะครับมาจากโคโรโบขบวนการอบป่วนโลกนะครับมาเมื่อตุลาคมปี 62ก็ประมาณสักปีครึ่งแล้วนะครับก็นานอยู่กันแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เป็นสายพลังธาตุไม้คือยุคนึงเนี่ยพลังไม้นี่จะถึกมากเพราะว่าเป็นยุคที่ damage ไฟเนี่ยดีๆยังหายากนะครับแต่ปัจจุบันนี้เอาจริงก็ยังพอได้อยู่นะ ในส่วนของพลังโจมตีกาย max ครับ702,000สูงมากนะแต่ไม่มี damage skill นะครับแบบนี้มีคนถามอยู่เหมือนกันว่า Ranger ไม่มี damage skill เนี่ยใส่เกียร์ damage skill ได้ไหมคือต้องตอบว่าถ้ามีเกียร์ดีๆเยอะก็ใส่ไปนะครับการตีธรรมดาเนี่ยมันทำให้ Ranger ศัตรูตายได้อยู่เหมือนกันนะถ้ามันเปราะบางมากแล้วไม่มีอมตะป้องกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเกียร์ดีก็ใส่ไปเถอะไม่ต้องคิดเยอะนะครับพลังชีวิตนะครับก็เกือบ7.3 ล้านสูงมากเลยนะครับ ตำแหน่งนะครับอาจจะกักไปนิดนึงใกล้ก็ไม่ใกล้นะครับไกลก็ไม่ไกลกลางก็ไม่กลางครับจุด190นะครับเคลื่อนที่90อันนี้ถือว่าเกือบจะไวแล้วนะความเร็วในการโจมตีสูงใช้ได้เลยนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ max นะครับ hyper max 13 วินะครับก็หารครึ่งนะครับร่าง max ก็เหลือ 6.5 วิอันนี้ถ้าถือว่าใช้ค่อนข้างจะน้อยนะก็เป็นข้อดีนะครับ skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill ที่ buff หน้าป้อมน่าจะ buff หน้าป้อมนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันนะครับก็หลบ skill หลบหลีกเราคงจะใช้แค่หลบ skill เป็นหลักนะครับแล้วก็ heal เลือด skill นี้กว้าง280จุด buff หน้าป้อมนะครับ cooldown skill 12 วินะครับส่วน skill 2ครับเป็น skill ทางป่วนนะก็จะเป็นการยิง skill ใบนะครับทะลุอมตะด้วยครับแล้วก็ล้าง buff ดีของฝั่งศัตรูคือมันกว้างถึง420จุดนะ cooldown skill 6 วิในร่าง hyper ครับถ้าติดแม่นๆหน่อยนะก็จะเน้นนะครับว่าไม้ไปติดน้ำและที่สำคัญที่สุดความสามารถ hyper กันพายุสุ่มติด 20% ก็จริงแต่บทจะติดดีก็ติดดีนะครับมันก็จะคล้ายๆตัวโคนี่นักเรียนที่มีคนถามเยอะว่าปั้น max ดีไหมถ้าขาดตัวชนนะครับขาดตัว buff อมตะอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ปั้นได้อยู่นะครับคือเรายังไม่ต้องไปสนนะว่าเราจะเจอศัตรูธาตุนี้มายิงธาตุนั้นมายิงนะ Ranger มันมีธาตุที่ วนๆกันไปนะครับ การใส่เกียร์นะครับสาย buff ไปเลยพลังชีวิตนะครับออก skill ประมาณนี้ค้อนไม้กวาดใส่ไปเลยครับมีเกียร์ดีก็ใส่ไปเลยนะ ตำแหน่ง Ranger เสียนิดเดียวถ้ามันยืนไกลซะหน่อยเนี่ยก็ขอรองเท้ากระเป๋าไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะให้มันถึกๆสักนิดนึงเนี่ยก็ช่องกลางก็ให้เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีๆสักนิดนึงนะ เนื่องจากว่าแร่ธาตุเขาใช้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับนี่ผมใส่เกียร์รถแรก2จุดนะครับ นี่ buff หน้าป้อมนะครับ ออกแบบสวยงามแน่นอนนะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับยิง skill ใบเข้าไปนะครับบอสนะครับเขาจะได้ออก damage skill บ้างหรือเปล่านะครับนี่ติดใบอยู่เรื่อยๆครับ ดี damage skill ทำไมออกทั้งนั้นน่ะ ก็ถ้าเกิดมันออกนะครับ skill ใบได้ครอบคลุมเนี่ยก็ถือได้ว่าดีนะอันนี้ไม่ออก skill ละ บอสนะครับไม่ออก damage skill แล้วนะครับนี่ตีธรรมดาอย่างเดียวแล้วนะ เป็นไง แต่ว่าตัวเราไม่มี damage skill นะครับก็จะทำอะไรศัตรูไม่ได้มากนะครับอันนี้ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวทดสอบกับธาตุน้ำ ทดสอบกันสนุกสนุกนะ เอาแบบว่าเป็นขบวนการน้ำเลยแล้วกันนะ ที่ ID 2ผมจัดกระบวนการน้ำมาแบบว่า หนักๆเลยนะครับมาทดสอบให้ดูนะ สาลีเห็ดพิษเกียร์หลุดไปไหนเนี่ย โอเคเจอน้ำทั้งทีมครับแต่เราเป็นไม้นะครับ ดูว่า skill ใบเนี่ยจะติดได้ดีแค่ไหนนะครับ มาออกมาเลยครับ คือน้ำทั้งฝูงเนี่ยมันฆ่าไม้ได้นะไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้นะแต่ว่ามันต้องใช้จำนวนที่มากสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดู skill ใบนะครับนี่ดูครับ420จุดเนี่ย มันค่อนข้างจะลึกอยู่เหมือนกันนะซึ่งถ้าเกิดติดดีนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนออกมาช่วย เพื่อนช่วยอ๋ออันนี้เป็น ID หลักนะ ID หลักเพื่อนก็จะช่วยเยอะสักนิดนึงนะ ในอย่างเงี้ยหลักๆนะครับก็ใช้งาน buff นะก็จะเป็น heal เลือดครับกับหลบ skill นะครับแล้วก็ใบทะลุนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงอันนี้ติดบ้างอันนี้ติดอยู่นะ420จุดเห็นไหมเดินมาประมาณนี้ครับโดนหมดครับ ใบไปชั่วขณะก็ยังดีนะต้องใช้คำว่าก็ยังดีนะครับเพราะว่าเมื่ออยู่ในลีกสูงๆเนี่ยบางทีการหยุดยั้งนะครับศัตรูเนี่ยไม่ให้ออก skill สักพักหนึ่งเนี่ย มันมีผลนะเพราะว่าการต่อสู้บนลีกสูงเนี่ยมันจะแบบว่าเบียดกันนิดเดียวอ่ะ อันนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะคืออย่างที่บอกครับ Ranger เนี่ยแพ้ทางธาตุแต่ถ้าเกิดมันมาถล่มกันหลายๆตัวเนี่ย ก็ชนะกันได้อยู่นะ นี่ครับดูครับ skill ใบนะครับใบทะลุนะ ใบไหม โดนยิงกระเด็นไปเยอะนี่ใบครับตามจังหวะครับ เขาพัดเราบ้างหรือยัง แต่ให้ดูความสามารถ hyper ครับว่าถ้าแบบนี้มันจะติด อันนี้โดนยิงกระเด็นอยู่กันแต่กว่าจะตายนี่ก็ใช้เวลาเยอะนะ แต่อย่าลืมเราไม่มี damage skill นะครับฉะนั้น Ranger ในทีมเนี่ยสำคัญที่สุดคือ damage skill ตามที่บอกนะครับ มาลองเล่นกันใน PVP จริงๆดีกว่า นะครับID หลักนะครับก็ โอเคเราจะตีทีมที่ ไม่เน้นตัวบินนะ เพราะว่าเราจะทดสอบนะครับคือผมเนี่ยจะ บูนะครับเอาข้างหน้าเนี่ย วิ่งไปกันให้ได้เยอะนะครับโหนี่ไม่มีตัว buff วิ่งนะแต่ผมคงต้องมีการ สลับตำแหน่งทีมกันบ้างล่ะ แต่ผมเนี่ยชอบสู้หน้าป้อมนะครับ สู้หน้าป้อมเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าศัตรูจะวิ่งมาหาเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพัดก่อนนะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย พัดหลังมานะครับให้ดูเคโรโรคือเคโรโรเนี่ยมันจะใช้การได้ประโยชน์ที่ดีเนี่ยคือเราจะต้องดันศัตรูเนี่ยไปให้สุดจอนะครับคือกดดันเขาอะสุดๆไปจนหน้าป้อมนะแล้วเขาจะต้องพัดกลับมาแล้วมันจะต้องติดตัว เคโรโรนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาพัดตอนที่เราอยู่แบบนี้เนี่ยเคโรโรมันก็จะอยู่แถวๆหน้าป้อมเราประโยชน์ก็จะใช้ได้น้อยนะ เดี๋ยวผมพัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งพัดกลับเพื่อนใจเย็นให้เรากดดันไปก่อนนะครับ พัดกลับมาแล้ว ดูเคโรโรนี่เป็นไง คือตำแหน่งเขาเนี่ยจุด 5.190 นะครับมันก็ยืนแบบกลุ่มเกือบๆข้างหน้านะ แต่ว่ายืนไม่ไหว <laughs> ยืนไม่ไหวนะ Ranger ครับก็ต้องใส่เกียร์ดีๆนิดนึงคือหยุดได้นิดนึงก็ยังดีนะแต่ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยเขาไม่มี damage ไฟอย่างนี้ อันนี้ก็จะได้เปรียบนะครับ อย่างตัวของโคนี่นักเรียนเดี๋ยวไว้ค่อยนำมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนึงนะตัวนี้เนี่ยผมเจอประจำในลีกมาสเตอร์นะครับคือเขาก็ต้องมีตัว max ดีๆหลายตัวนะที่เป็นตัวหลักๆของเขานะครับ คือพอเจอแบบว่าเขาบุกมาแบบโหดๆอ่ะบางที bot มันโหดนะ bot โหดนะครับบางทีเราอาจจะแบบต้องใช้ tactic ในการพัดก่อนอาจจะพัดไปแช่ป้อมนะครับแล้วก็บึ้ม นะครับใช้ขีปนาวุธนะครับใช้ลูกไฟรัวยิงนะครับ ปรากฏว่าติดไอ้พวก ความสามารถ hyper กันพายุเนี่ย ปวดหัวเลยครับโอ้โหยิ่งถ้าเกิดเป็นตำแหน่งที่ยืนข้างหน้านะครับอย่างตัวโคนี่นักเรียนเนี่ยมันก็จะแบบว่า ขัดขวางได้ดีอ่ะคือบางที step เราต้องการที่จะลดจำนวนศัตรูนะครับโดยการพัดไปติดป้อมนะครับพัดไปให้ติดป้อมอันนี้ผมเลือกพัดก่อนนะเพื่อที่จะทดสอบความสามารถให้ดูนะครับ อันนี้โอ้โหนี่ไงนี่เลยยืนคุยกันเลยครับโอ้โหโคนี่นักเรียนนะครับกับตัวของเคโรโรนี่แหละอย่างที่บอกนะครับว่าความสามารถมันยังติดอยู่เรื่อยๆนะแม้ว่าจะสุ่มติดก็ 20% นะครับ แต่ว่าพวกความสามารถต่อต้าน item เนี่ยมันใช้งานได้อยู่ตลอดนะ อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าจะนำมันมาใช้งานยังไงบางคนที่เขาแบบว่าทีมจะแบบเน้น damage หนักๆเลยอะเอาแบบครบทุกธาตุเลยนะครับแล้วก็แบบบุกเจาะในเกมตั้งรับเนี่ยมาถึงเนี่ยเจาะเราอย่างรวดเร็วเลยนะพอเราทำอะไรไม่ได้ครับพัดก่อนพัดก่อนติดเลยครับตัวกันพายุนะ อาจจะเป็นเคโรโรก็ได้นะครับหรือว่าตัวของโคนี่นักเรียน ยังไงก็ได้นะ โอ้ตัวบิน2ตัวนะครับไม่ตีนะครับขอตี ภาคพื้นดีกว่านะช่วงนี้ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะตีตัวบินนะครับขี้เกียจนะ มาอันนี้ทีมนี้ครับ นี่ปั้นนะครับเจฟซุดอาจจะปั้นมาตั้งนานแล้วก็ได้นะครับก็อาจจะมานี่มา combo นะครับ4-5 combo นะครับมาดูกันครับ ก็แล้วแต่ชอบอย่างที่บอกนะครับ Ranger บางตัวเก่าแล้วนะแต่ก็อาจจะปั้นมานานมากแล้วก็ได้ครับหรือว่าอาจจะปั้นมาเพื่อทาง combo โดยตรงแต่ผมเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าอยากจะเล่นให้เก่งก็อยากจะให้เลือกปั้นตัวเก่งนะ เคโรยังออกมาไม่ทันนะแบบนี้ยังออกมาไม่ทันนะครับความสามารถก็เลยจะยังไม่ติดนะ อันนี้คือ bot เขาแบบว่า bot กากนะ bot กากพัดไวไปหน่อยนะ เขาไม่ยอมยื้อแบบสักนิดนึงเลยนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ bot นะครับยื้อมากไปนะครับก็ไม่ดีนะถ้าเกิดทีมเราไม่ได้โหดจัดชัดจริงนะ นี่ใบติดหัวเต็มไปหมดเลยครับ อย่างที่บอกครับ skill นะครับ stun stun ก็เป็นการแบบหยุดยั้งนะศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้ครับหยุดนิ่งนะครับ skill ใบ้ครับมันก็ยังตีธรรมดาได้อยู่แต่ว่าออก skill ไม่ได้นะครับ stun กับเปลี่ยนร่างเนี่ยจะค่อนข้าง ใช้งานได้ดีนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มป่วนที่ดีที่สุดก็ได้นะอย่างกระเด็นเนี่ยบางทีก็มีการทำลายจังหวะได้อยู่นะเช่น Ranger นะครับกำลังจะออก skill กำลังจะออก skill โดนยิงกระเด็นไปนะมันนับ cooldown skill ใหม่นะอันนี้บางคนไม่รู้นะกำลังจะออก skill ปุ๊บโดนยิงกระเด็นนะครับนับ cooldown skill ใหม่เลยนะมันก็ถือว่าเป็นการปั่นป่วนนะครับอีกหนึ่งอย่างกระเด็นก็ได้อยู่นะ skill ป่วนนะครับ ใบ กระเด็น ใบกระเด็น stun เปลี่ยนร่างนะครับ สี่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเกียร์เขาก็จะมีเกียร์นะครับมี option ให้เลือกนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่จริงๆเนี่ยบาง option เนี่ยมันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเช่นนะครับเราไม่ต้องการให้แบบ Ranger โดน stun นะครับแต่คือเลือกไปแล้วอ่ะมันแบบจำกัดเฉพาะทางไปนะเช่นแบบว่า มันก็ได้แค่การ stun อย่างเดียวครับเจออย่างอื่นก็โดนนะผมก็เลยแนะนำว่าไปใส่เกียร์อย่างอื่นก็ได้ครับเป็นแบบภาพรวมไปนะอาจจะใส่เป็นหลบ skill ก็ได้นะครับถ้าบทมันจะหลบดีๆก็หลบได้หมดครับผมพัดก่อน ให้ดูครับพัดก่อนเพื่อที่จะให้ดูเคโรโรติดกี่ตัว นี่ติด2ตัวนะครับ นี่พอติดมาปุ๊บนะครับนี่เลยครับกลายเป็นตำแหน่งที่ยืนขวางศัตรู เราจะได้ไม่โดนอัดคาป้อมไง หลักๆเลยนะครับไม่ให้โดนอัดคาป้อมนะครับอย่างที่บอกบางที step เราเนี่ยต้องการพัดไปจัดการศัตรูก่อน เพื่อที่จะลดปริมาณ Ranger เขานะครับ หรือว่าเล่นแบบบู๊ดูเดือดนะครับ บุกเจาะอย่างรวดเร็วศัตรูพัดมาติดนะครับ ติดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเล่นแบบ no item ได้ง่ายขึ้นนะบางคนเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อใช้ no item นะ เพื่อที่จะเอาคะแนนเยอะมากขึ้นแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร อ่ะรอบสุดท้ายนะครับนี่เลยครับก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่เรื่อยๆนะอย่างที่บอกครับ Ranger นะครับ skill buff นะครับป่วน skill ป่วนความสามารถ hyper ก็ขึ้นอยู่กับตัวแล้วแหละ ว่าจะนำมันมาใช้งานยังไงนะครับ รอบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะดูจังหวะแล้วเดี๋ยวลองพัดดูนะครับ ให้เคโรโรนะครับออกมาเยอะๆสักนิดนึง โอเคผมพัดเลยครับ นี่ผมจะพัดไปแล้วเล่นแบบนี้ทำลายกลุ่ม แล้วเขาก็จะพัดกลับอันนี้เป็นหนึ่ง step ที่ผมจะเล่นบ่อยๆนะนี่เลยนะครับนี่ step ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าศัตรูนะครับมีคิริวนะครับ เกียร์ที่ผมใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะพลังชีวิตนิดนึงนะครับแล้วก็รองเท้านะ ช่องสุดท้ายเป็นเกียร์7ดาวก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีพลังชีวิตนะครับมีหลบ skill นะครับมีลดแร่มีเคลื่อนที่ไวมีใช้ skill ถ้ามีเกียร์ดีกว่านี้มันก็ยืนได้นานกว่านี้นะ โอเควันนี้นำมารีวิวกันประมาณนี้ครับโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับเคโรโรจากกระบวนการจากโคโรโบกระบวนการอบป่วนโลกนะครับก็ ใช้งานได้อยู่ แต่ว่าทีมผมว่ามันมีตัวดีๆเยอะไงมันก็เลยไม่ได้ใช้นะที่ ID หลักนะครับแต่ว่าที่ ID 4นะครับก็ยังใช้งานอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปดู ID 4นะครับว่าใช้งานอยู่จริงไหมเราไม่มีการ ขิงแต่อย่างใดนะครับ สมาชิกนะครับ ไปดูกันครับ ID 4นะครับปั้นแม็กซ์มานะครับปัจจุบันก็ ยังใช้อยู่นะครับ ID 4อยู่เท่าไหร่นะเนี่ย ID 4อยู่70นะครับ นี่ครับนี่ยังใช้อยู่นะครับเคโรโรนะครับนี่เกียร์ก็พื้นฐานเลยนะครับ คอรองเท้านะครับตอนสุดท้ายเราเปิดได้เกียร์รอบ Slayer มานะครับก็หลบ skill ตั้ง skill พลังชีวิตนะครับก็นำมาใช้เลยนะ วันนี้มารีวิวกันประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะว่าจะนำ Ranger ตัวไหนมาใช้งานยังไงนะครับนี่ดูตัวอย่างได้ครับ ID 4ใส่ฟรี 100% นะครับ ขยันเล่นนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้ขยันเล่นเท่าไหร่หรอกนะ ก็แบบว่าเล่นไปตามจังหวะนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ